รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
What's cracking? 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 It's the Bling Kitchen.
I love Bling Kitchen.
สวัสดีครับโอ้โหเจอกันอีกแล้วนะครับค่ำๆดึกๆนี้วันพฤหัสช่อง
สวัสดีครับผม ครับผม
5 นะครับ
ช่อง 5 นะครับ กับเรา Bling Kitchen นะครับ
ใช่
ผมชาลีนะครับ
อ่าฮะครับผม
แล้วก็นี่
day ไทเทเนียมนะครับ
ครับ แล้วเหมือนทุกทีนะครับ ตอนดึกนี้เราก็จะทำอาหารให้ทานนะครับ แล้วก็จะมีแขกรับเชิญ
อ่าฮะ ครับมาเรื่อยๆ
มาช่วยเราทำอาหารนะครับในวันนี้
ใช่ครับผม ง่ายๆนะครับอาหารเราก็ถ้าเราทำได้คุณก็ต้องทำได้นะครับ
ครับเราก็ไม่ได้ทำอะไรยากมากนะครับ วันนี้ก็จะมีเมนูที่อาจจะหลากหลายจะมีทั้งสองสามอย่างนะแต่ว่าเราทำให้มันดูง่ายอยู่ที่บ้าน
อ่าฮะ อ่า อืม
ตื่นมาก็ทำได้เลย หรือว่าหิวตอนกลางคืนอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ถ้าในครัวมีทุกอย่างเนี้ยหรือว่ามีซูเปอร์อยู่ข้างๆที่ยังเปิดอยู่เนี่ยก็วิ่งลงไปซื้อมาทำตามเราได้เลย
เออ ใช่ง่ายๆเลยนะตามร้านสะดวกซื้อใช่ไหมเขาเรียกว่าสะดวก
ไม่ถึงสะดวกซื้อวันนี้ไม่ถึงสะดวกซื้อ
อ๋อไม่สะดวกซื้อนะโอเค
ต้องมีซูเปอร์จริงจังนิดนึงนะสะดวกซื้อนี่ยังไม่ได้
โอเคโอเควันนี้แขกรับเชิญเป็นใคร
แขกรับเชิญคือพี่เอสุรพันธ์นะครับเราก
พี่เอสุรพันธ์
็ ได้เห็นผลงานนานมากแล้วอยู่ตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กๆเลยนะ
เออ เออเออ เด็กๆโอ้โหงั้นเลยเหรอ
ใช่ไม่รู้รุ่นมึงเท่าไหร่นะไม่รู้รุ่นเดย์เท่าไหร่นะแต่ว่าก็
ครับผมตอนนี้เราจะทำความรู้จักกับเขาคนนี้ว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นยังไงเขาชอบอะไรเขา
ใช่
ผู้หญิงชอบแบบไหน
เราอาจจะเห็นเขาใน ละครบ้างในหนังบ้างนะครับ
อ่า
เราก็เดี๋ยวมาถามเขาเราเองแล้วกันว่าเขาตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่บ้างแล้วก็มีผลงานอะไรที่จะมาในภายภาคหน้าบ้างหรือว่ามีอะไรในเขาเพิ่งทำบ้าง
โอเค <laughs> โอเคครับ
ได้ไหม ดีนะโอเคครับเดี๋ยวไปเจอครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันครับ
ครับผม
What's cooking? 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 It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread for my soul. Burn it up and cook it up.
โอเควันนี้มาแล้วนะครับแขกรับเชิญของเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
พี่โอ
พี่สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีชาลีครับ
้
ครับ
สวัสดีครับเนครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Kitchen นะพี่นะ
ครับผมโห
โอ้โห
วันนี้มาช้านิดนึงขอโทษด้วยนะครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาที่บ้านเขาไม่รู้ไปบอกเขาทำไม
ครับผม ไม่เรา แมนแมนเราต้องยอมรับ
อ๋อ โอเคโอเคเป็นไงบ้างพี่สบายดี
โอเค
สบายดีครับก็อยู่ทองหล่อซอย10เหมือนเดิม
ตอน ที่เดิมนะที่มิวนะถ้าใครอยากไปเจอพี่เอได้นะครับก็ไปเจอ
เดอะมิว ครับ
ที่ตรงรูฟนะครับส่วนมากจะอยู่
รูป
อารูฟ
รูฟ
ข้างบน
ไม่อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ถ้าดึกดึกดึกหน่อยอาจจะอยู่หลังบาร์ข้างล่าง
ดึกดึก ดึกดึกค่อยลงมาบางข้างล่าง
อ๋อโอเคแล้วตอนนี้มีผลงานแล้วพี่ ที่ทำอยู่
ก็ น่าจะจบไปแล้วนะฮะ เรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันทางช่อง 3 รับบทเป็นจูโร่
อืม ซูโร่
เป็นแบบเรื่องราวของสองตระกูลของญี่ปุ่นแบบสู้แย่งชิงสงครามพื้นที่การอำนาจผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ สนุกมากสนุกมาก
อ๋อเหรอ
วันนี้พี่เอมาแล้วก็ต้องมีเนื้อนะครับ
เออ เนื้อ
อ๋อใช่ใช่ชอบอยู่แล้ว
มีเนื้อแล้วต้องมีขนมปังนะครับ แล้วก็จะมีซุปเป็นซุปมะเขือเทศกับกระเทียม แล้วก็จะเป็นเนื้อเป็นแซนด์วิช grilled cheese sandwich กับ ribeye steak นะ แล้วก็จะมีซุปที่เป็นซุปมะเขือเทศกระเทียมให้เดย์กินด้วย
อืม
โอ
โอเค้
ยชอบชอบชอบ
โอเค
หลายอย่างโอเคอันนี้เรามาช่วยกันทำแล้วกัน
อ่ะ ได้ได้
เริ่มด้วยการหั่นหอมก่อนที่อยู่บ้านพี่ทำอาหารบ้าง
อืม เออ
ทำครับทำก็ส่วนมากก็เอามาม่าแล้วก็ เอาแต่ไม่ได้มาม่าธรรมดาครับก็เอาแบบหมูสไลด์เอาผักซอยใส่บีบมะนาวอะไรอย่างงี้ก็ใส่
<laughs> อะไรวะ อ๋อโอเค แบบทรงเครื่องใช่ไหมฮะเออ
ทรงเครื่องด้วยครับ
มาอัปเกรด
ใช
ใช่ใช่
่
แล้วอย่างอื่นไม่ทำหรอพี่
แล้วส่วน อืม
อย่างอื่นก็ไข่เจียวครับ
อ๋อ
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับไข่เจียวไข่ดาวไข่ลวก
<laughs>
It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread.
โอ้นี่ซอยเก่งนะเนี่ย โอ้
เขาซอยทุกวัน
ซอยทุกวัน
อ๋อไม่เพราะเขาทำอาหารอยู่ที่นี่ทุกวันอ๋อใช่ใช่ใช่
ไหนๆไม่มีอะไรทำแล้วมานี่เลยกะ มาหั่นมะเขือเทศเป็นครึ่งให้หน่อยเอาจุกมันออกนะ
อ่า อ่าอ่า
อ่า
แล้วก็หั่นเป็นครึ่ง
จุกออก
โอเค
แล้วก็เด
ครับผม
ครับ
เอาแครอทนะหั่นเป็นครึ่งแล้วก็สไลด์ให้หน่อย
อ่าอ่าสไลด์เป็นกลมๆนะ
ให้เป็นแผ่นๆ แค่นั้น
If you want that good, good, I'm your supplier.
ตอนนี้ชาลีกำลังผัดหอมอยู่นะครับหอมประมาณครึ่งลูก
อ่าอ่า
แล้วก็จะมีลีกหรือว่าต้นหอมใหญ่ครับหรือว่าเป็นต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ย ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆผัดให้นิ่มนะครับแล้วที่พี่เอกำลังทำอยู่เนี่ยคือเอามะเขือเทศ
อ่าฮะ
เชอรี่ก็ได้นะมาหั่นเป็นครึ่ง ประมาณสักครึ่งกิโลก็ได้
ครึ่งกิโลเลยเหรอ
นะ แล้วก็ใส่ก็เดี๋ยวเราจะเอามาผัดรวมกันแล้วทำเป็นซุปแล้วค่อยไปปั่น
อ่าอ่า
ครึ่งกิโลนี่หั่น
มือพี่เขาสั่นนะ
ไม่ตื่นเต้นไงไม่บอกครึ่งกิโลแล้วเมื่อไหร่มันจะหั่นถึงครึ่งกิโลวะเนี่ย
เราสอนวิธีนะครับของการทุบกระเทียมนะครับถ้ามีเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วกดมันหน่อย
เอา อุ้ยเอ้
อ่า
แล้วทุกอย่างมันก็จะออกมาง่ายขึ้น
ยระวังโต๊ะคว่ำระวังโต๊ะคว่ำ
อ๋อ
มันก็ไม่ง่ายเนาะ
<laughs> กิโลแล้วเนี่ย
เดทุบกระเทียม
มา
เอาเนี้ยประมาณ10 เม็ดอย่างเงี้ย
It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread.
ส่วนตัวนี่ผมเป็นคนชอบกินกระเทียมมากนะครับ
อ๋อแล้วครับเนี่ยครับ
เออเหมือนกันเลย
บางทีก็กินเล่นเลยอะกระเทียม
กินเล่นเลยเหรอดีเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
อ่ากินไม่ก็
แล้วอยู่คนเดียวป่ะเนี่ย
อยู่คนเดียวอยู่ที่ว่า
แล้วใครจะมาคบเนี่ยกินเล่นเนี่ยกระเทียมเนี่ย
ไม่กินเล่นเหมือนว่าคือ
พวกเลเลยไม่กินเหรอ
ไม่ใช่กินเล่นอย่างนั้น กินเล่นเหมือนว่ากินคู่แบบกับอาหารแล้วก็กินตามเข้าไปเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเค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 อ่ะ
อ๋อ อืมแล้วที่ถ้าจะเป็นกระเทียมที่กระบี่อะพี่
โอเค
กระบี่นี่ส่วนมากน่าจะมีแต่กระเทยนะกระเทียม กระเทียมอาจจะไม่ค่อยไม่ปลูกไม่ขึ้นนะ
โอ้ รายการนี้ดีนะครับที่เราอยู่5 ทุ่มครับ เมื่อไหร่ที่เราไปอยู่4
อ๋อ
โมงเย็นหรือ5 โมงเย็นนี่คงไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยครับ
ต้องเลือกแขกรับเชิญมาด้วย
ต้องเลือกแขกรับเชิญ
ไม่เขาบอกว่ากระเทียมที่กระบี่ไม่มีเพราะว่า
ไม่มี
ไร้เทียมทาน
อ๋อ
<laughs> กระบี่ไร้เทียมทาน
อ๋อแหมเราก็แย่ไปบุกกระเทย
ตอนนี้มันกะเล่นใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอ้ยขอโทษ
หลุดไปถึงกระเทย
พาไปกระเทยก่อน
เลย
รายการของเรานะครับมันจะไม่ค่อยproper เท่าไหร่แต่เราก็ทำเพราะว่าความสนุกสนานว่าที่บ้านจะได้ทำกันแบบว่ามีความสุขนะครับจะได้ไม่ต้องแบบว่าอะไรเขาเรียกว่าอัพไทยนี่ภาษาไทยว่า
อ่า เครียดเหรอครับเกรงเกรง
เกรง นะในการทำอาหารจริง
อยากให้การเข้าครัวนี่เป็นอะไรที่สนุกสนานครั่บ
ใช ใช่
ใครๆก็ทำได้
If you want that good, good, I'm your supplier. We always hungry
โอเคเราก็จะผัดนะครับให้มะเขือเทศ ให้น้ำในมะเขือเทศนี่ออกมาหน่อยนะครับ แล้วก็ให้กระเทียมนิ่มลงแล้วนี่จะเป็นใบเบนะครับหรือใบกระวาน
เหรอ
ดม
อ๋อ
มันเหมือนใบไม้แถวนี้
แต่นี่แห้งแล้ว
มันไม่ได้กินอะไรเลยนะ
ไม่หมดแล้ว
ไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะ
แล้วก็นี่คือใบไทม์
อ่า ใ
อ่า
อันนี้ได้กินอยู่นะ
บไทม์
อันนี้คือที่ทำ
อันนี้ยังมีชีวิตอยู่
ได้อันนี้ยังสดอยู่ยังสดอยู่
เหมือนออริกาโนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ป่ะไม่ใช่
ไม่ได้อยู่ไม่ได้ออริกาโนแต่ว่าเป็นเพื่อนกัน
แต่กิน เอากินมันคล้ายๆไงอยู่ใน
นี่เป็นสต๊อกไก่นะครับ ใส่เข้าไป
ก็หาซื้อได้ง่ายๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะ
ใส่ไปสักนิดนึง เอาให้รอให้เขาเดือดนะครับ
อันนี้คือซุปอะไรนะครับ
ซุป
ก็เห็นทำเรื่องนานอยากรู้
ซุปมะเขือเทศกับกระเทียม
อ๋อโอเค
แต่ว่าเราใส่แครอทกับหอมไปอ่ะให้มันมีกลิ่นหวานหน่อยให้มีรสชาติหวานอันนี้นะมันเป็นมะเขือเทศ
อ๋อ อ๋อโอเค
โอเคบด
บดนะครับ ซื้อตามซุปเปอร์ได้ครับ
อันนี้ก็ซื้อตามได้
ใส่ไปสักถ้วยหนึ่ง
อ่าฮะ
ให้ได้ความมะเขือเทศเพิ่มขึ้นหน่อย โอเคอันนี้ก็
มะเขือเทศก็ดีมะเขือเทศก็ดี
ดี
มีสารเขาเรียกต้านอนุมูลอิสระ
กินเยอะๆนี
อ๋อ่ต้านอนุมูลอิสระทำอะไรได้บ้าง
ลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็ง
วันนี้เราอยู่กับศาสตราจารย์เอสุรพันธ์นะครับ
ครับผมแล้วก็ทำให้ผิวพรรณดี
ชาวปากน้ำครับ อ๋อ
ใช่ถูกเพราะว่าพวกสาวๆก็จะชอบกินกินแล้วหน้าแดงนะ
โอเค อ๋อ
ใช่เอ้ย
ไม่ใช่กินไวน์แดงแล้วเป็นอย่างนั้นเหรอ
แบบเปล่งปลั่งนะ อันนั้นก็ด้วย มันแดงคนละแบบ
อ๋อโอเคโอเค
เออเออ
โอเคอันนี้ได้แล้วโอเคเราไปต้มต่อนะครับอีกประมาณสัก10
โอเค
นาที
ให้มันเดือดนะ
ให้มันเดือดเลยเต็มที่เลยในระหว่างที่เรารอนั้นเราจะมาทำชีสแซนด์วิช
โอเค
โอ้โหชอบมาก
พอทำชีสแซนด์วิชเสร็จเราก็จะเอาสเต็กไปย่างเอาย่างเสร็จเราเอาชีสแซนด์วิชไว้ข้างล่างสเต็กไว้ข้างบนซุปวางข้าง
ก็เป็น โอ้โหย
นะ
กิน
ผมตามไม่ทัน
<laughs>
ชอบพวกแซนด์วิชอยู่แล้วยิ่งเป็นชีสอย่างนี้แล้วเป็นเนื้อโอ้โห
อ่า ได้ ชิ้นเนี้ยเวลามาทำโอ้โหมาทำ grilled cheese sandwich นะ มันจะคนละเรื่องเดียวกันเลย
อืม
พี่หั่นเป็นสไลด์บางๆให้หน่อย
เอาพลาสติกออก
สไลด์ไป
ยังไง
ก่อนไหม
อย่างเงี้ย
อ๋อโอเคได้ครับ
แต่เอาพลาสติกข้างๆออกให้หมดนะ
อันนี้ด้วยต้องอันนี้ไม่ใช่อ๋ออันนี้ไม่ใช่
หมายความว่าเราเอาพลาสติกออกก่อนแล้วหั่นหรือเราหั่นแล้วพลาสติกออก
ได้ครับ แล้วแต่พี่อะแต่ผมไม่อยากใช้พลาสติก
นี่ไงนี่ไงนี่ว่าอันนี้คือพลาสติก
ได้คือแว็ก
ไอ้แต่นี้ก็กินได้ไหมเหรอ
กินดิ
ไม่มีแล้วพลาสติก
Get the dope for sure. If you want that good, good, I'm your supplier. We always hungry cause we get
ที่บ้านเงี้ยกิ
โอ้โหขอกินสักอันได้ไหมเนี่ย
นอาหารเช้ากันอย่างเงี้ยมาตลอด
อ๋อเหรอ
แบบว่าเนี่ย
บ้านพี่ฝรั่งมากเลยนะสลับชื่อสุรพันธ์เจ้าปากน้ำ
ใช่ใช่ไม่แต่ที่บ้านมันกินจริงๆแต่ว่าพอกินสะสมมาเยอะเงี้ยตาหรือคุณยายเงี้ยเขาจะเป็นคอเลสเตอรอลกันเยอะไงเพราะเรากินแต่ไอเนยก้อนๆอ่ะ
อ่า อ๋อ
อืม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 
มันก็สะสมมาเรื่อย
ก็เลยเลิกกิน
จริงจริง
ก็ยังกินอยู่แหละ
แล้วพี่ออกกำลังกายว่าอย่างงี้ถ้าสมมติกินอะไรแบบเนี้ยออกไหมพี่อืม
ก็ออกครับออกก็ ขี่จักรยานขี่จักรยานบ้าง
จักรบาล
อะไรอะพี่จักรบาล
จักรบาลไม่รู้
จักรบาลประจันบาน
กีฬาใหม่
นี่เราเอาเนยนะครับใส่ไปในกระทะก่อนครับเราทำ grilled cheese sandwich
อืม อืมค่อยๆเอาให้กล้องดู
นะเวลาทำ grilled cheese sandwich เนี่ยเราต้องมีเนยในกระทะ
ด้วยเอาให้กล้องดูด้วย
อ่า
ใส่ไปเยอะเลย
อืม แล้วถ้าไม่มีเนยใช้ olive oil อะไรอย่างงี้ได้ป่าวอ่ะ
ใช้ได้แต่มันก็จะไม่หอมอ่ะใช่ป่ะ
อ๋ออ๋อใช่ถูกต้อง
มันก็ไม่หอมเข้า
อืม
แล้วถ้าเรากลัวไหมเราก็ใส่ olive oil ไปนิดนึงแต่วันนี้เราไม่อยากใส่แล้วเราจะขนมปังเนี่ยใส่เข้าไปเลยเนี่ยทอดไว้อยู่เนี่ย
กดเข้าไป อืมแล้วเดี๋ยวชีสมันก็จะ
อ๋อ
ให้ม
ละลายใช่ไหัม
นอมน้ำมันให้หมด
โอ้โหย
แซนด์วิชเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวพอ
เดี๋ยว เอามาวางไว้นะ
ใกล้ๆพอใกล้ๆจะเสิร์ฟเนี่ยเราจะไปใส่เตาอบอีกทีหนึ่ง
What's cooking? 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 What's cooking?
เคเนี่ยมี ribeye นะครับ ชิ้นนี้ประมาณ400 กรัม
อืม400 กรัม
ย่างไปก่อนข้างประมาณ 3-4 นาที แล้วก็กลับด้าน
เอาประมาณสัก medium ได้ไหม
ได้ medium เลยได้
And make the shit blow. Thai you know, get the dope.
นี่เราแค่ย่างกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อยนะครับ
อืม
แล้วก็ เกลือพริกไทยแค่นั้นนะเราอยากได้ข้างนอกมันมีแบบเหมือนมันเคลือบกรอบๆหน่อยนะ
อืม ใช่ใช่ อ๋อ
สี
นี่ต้องเอาไปอบอีกปะเนี่ย
เข้มๆหน่อยได้เดี๋ยวเราเอาไปอบพร้อมกับแซนด์วิชแล้วเดี๋ยวเราซุปกลับมาทำแล้วหลังจากนั้นเราก็ทานได้ละ
อ๋อ โอเค โอเค
What's cooking? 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 It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread for my soul.
จริงถ้าต้มเนี้ยต้มนานประมาณเท่าไหร่ก็ แล้วแต่ให้มันสุกใช่ไหม
ได้
ถูกไหม
ก็นะต้มไว้สักครึ่งชั่วโมงนะ
อืมอืม
ได้กลิ่นหวานของกระเทียมของ หอมที่เราใส่เข้าไปแล้วก็มะเขือเทศจะได้เละหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่น
อืมอืม โอเค
นะครับ
If we can do it, you can do it, do it. What's cooking? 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 What's cooking?
ใช้เป็นหรือเปล่าเนี่ยนายใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้นะครับ เราเอาผ้าดันไว้มันจะได้ความร้อนเนี่ยมันได้ไม่ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วเราก็กดนี้ครั้งเดียวแล้วก็รอมันหน่อยนึง
โอเค
คนละกลุ่ม
ร้อนนิดนึง
คนละข้างเลย
แต่ไม่อันนี้แบบ control ได้อะตึ๊กทีละนิดทีละนิด อ่า
นี่นะครับ
โอเคอ่ะ
ระวังมือร้อนนะครับ
ร้อนมือ
อ๋อร้อนมือ
มือร้อน
ภาษาไทยวันละคำครับไทย for you โอเค
เออ
เรียบร้อยได้พี่ลองชิมไหมครับ
ปกติไม่ค่อยกินซุปมะเขือเทศอ่ะเด็กอันนี้จะลองดูครับเป็นฝีมือของชาลี
ครับ นิดหนึ่ง
ผมลองด้วย ผมชอบมากซุปมะเขือเทศ
เออจะหันมากินก็วันนี้แหละครับ
เย้วันนี้ชนะอีกแล้วนะครับ
เอออร่อย
What's cracking? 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 What's cracking?
โอเคนะครับซุป
โอ้
สวยมากเลยอ่ะ
เราก็เสร็จแล้ว
ครับ
เนื้อริบอายเราก็ย่างมากำลังมีเดียมอยู่
อ่า
อาจจะเลยมีเดียมไปนิดแล้ว
อืม โอเคไม่เป็นไร
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็แซนด์วิชเราที่เราใส่ชีสไปนะครับดู
ครับ
ย่างมาได้กรอบมากโอเค
โอ้ย
ตอนนี้เราก็จะมาเสิร์ฟละ
หิวอ่ะ
โอเคเราจะเอาซุปนะครับเทเข้าไปในถ้วย
ครับ
นี้ไปเลย
อ๋อ แต่พาสลีย์หน่อยได้ป่ะ
นิดนึง ได้ใส่พาสลีย์ไป แล้วเราก็เอาชีสนะครับชีสจาร์ลสเบิร์กนี่แหละที่เราใส่ไปในแซนด์วิชอ่ะหั่นเป็น slice เล็กๆคาร์ลสเบิร์ก
ชีสคาวเบิร์ก
เจ้าสเบิร์ก
จาร์ลสเบิร์กนะครับ ช้อนเข้าไป
เออ
อือหือ
ช้อนเข้าไปเอาอีกหน่อย
rich มากอ่ะ
นิดนึง
โอ้
แล้วก็เอา
มาเผาครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้ชอบตรงเนี้ย
เหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้ onion soup
อ่า
อ่าเย่เอาขอชีสได้ไหม
ได้เอาอีกว่า
เดี๋ยวผมขอชีสเดี๋ยว
นั้นหั่นเองแล้วกันนะจะขออีก
ได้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 
อ๋อเพราะว่าจานนี้มันของเน
ใช่อ่ะ
อ๋อกินเนื้อไม่ได้
กินเนื้อไม่ได้เรื่องเยอะ
แต่กินนมได้
ดีใจด้วย
อันนั้นคืออะไรครับ
อันนี้คือหอมดองครับที่เราดองไว้เราจะมากินคู่กับพวกสเต็กกับสลัดมันจะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำให้ตัดเลี่ยนหน่อย
อ่า
นะ
อืมอืม
พอดูจากชีสแล้วที่เสียโอ้โห เฮ้ย
อ่า
ระหว่างพี่เอเผานี่เราก็จะมาจัดจานที่เหลือนะครับ
Born to eat my daily bread for my soul. Burn it up and cook it up and make the shit blow. Thai you know, get the dough for sure.
If you want that good, good, I'm your supplier. We always hungry cause we getting higher. There really isn't nothing to it.
If we can do it, you can do it, do it. What's cooking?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 
โอเคครับ
เสร็จแล้ว
สเต็กแซนด์วิชแล้วก็ tomato soup เรา
โอเค
สุดยอด
ภายในหนึ่งรายการ
สุดยอดสุดยอด
เพื่อพี่เอคนเดียว
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยขนาดไหน
ช้าลงเยอะเลยนะแต่ดีครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
If you want that good, good, I'm your supplier. We always hungry 'cause we getting higher. There really isn't nothing to it.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread for my soul. Burn it up and
นี่นะครับ ได้แล้วสเต็กชีสแซนด์วิชแล้วก็ tomato soup
โอเค
ครับ
ในชีสแซนด์วิชของเรานี่ก็จะมี Jarlsberg ชีสนะครับ ที่ทำให้แบบเดี๋ยวผมหยิบมาดูอันนึงครับนี่ครับเยิ้มมากเลยนะครับ
Jarlsberg โอเค
เห็นปะ
ชอบ
แล้วขนมปังก็ย่างกับเนยเมื่อกี้นะครับทำให้กรอบ
โอเค อ้า
โอ้โหสุดยอด
วโอ้โห
ผมว่าเรามาชิมกันเลยดีกว่า
ได้
อา
พี่
ได้ครับ
ชิมเนี่ย
บอกพวกเราว่าเป็นยังไง
It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread for my soul. Burn it up and cook it up and make the shit blow. Thai you know, get the dough for sure.
If you want that good, good, I'm your supplier. We always hungry 'cause we getting higher. There really
อร่อยที่สุดในโลกครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
นี่นะครับ แบบที่บอกนะครับ5 ทุ่มครึ่งถ้ามีซูเปอร์ข้างบ้านครับ พวกนี้หาซื้อได้ครับ ลงไปเลยครับตอนนี้ ไปซื้อมาทำเลย
<laughs> โอเคเราต้อง
เราอยู่เพื่อน
ขอบคุณพี่เอที่มารายการ
ครับผม
The Bling Kitchen มากพี่
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผม
วันนี้สนุกมากเลยครับ
นะครับ
พี่เอมีอะไรฝากกับแฟนๆบ้างไหม
ก็ เหมือนแฟนตัวเองอะครับ
ใช่
แฟนตัวเองคงไม่มีอะไรฝากอะอยู่เจอกันทุกวันอยู่แล้วครับ
โอเคตัวเอง
ก็ ฝากสำหรับผู้ชมอยู่นะครับที่ฝากที่ร้านกันครับร้านมิวทองหล่อซอย10นะครับข้างบนมีรูปไฮ
ครับ
way เป็นแบบ outdoor นั่งทานอาหารได้นะครับก็รับรองอาหารอร่อยครับ
ครับ ครับผม
รับรองมาก
ครับผมได้พวกผมทำครับ
แล้วก็ บรรยากาศดีครับว่างๆแวะเวียนไปก็ติดตามผลงานละครครับเดี๋ยวก็มีอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ ได้ครับผม
There really isn't nothing to it.
ผม
If we can do it, you can do it, do it.
What's cooking? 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 What's cooking?
Thaitay in the building. Bangkok City, stand up. I got the big homie here who needs no introduction.
Yeah, man.
Put it in the air one time.
No doubt.
Yeah. Give me one of them things, man. One of them ETs. Mix that up.
I got it all rolled up for you, big homie. Talk to him.
สำหรับคนไทยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ LA นะครับกำลังจะถ่ายมิวสิกวิดีโอ Snoop ตอนนี้ก็ประมาณ9โมงเช้านะฮะ เดี๋ยวป่านุเข้ามาประมาณสักเที่ยง
Yes.
เราก็อยู่ Inglewood ใช่ไหม
Inglewood.
นะฮะ
At Snoop's Warehouse.
นี่ warehouse ของ Snoop นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ เบื้องหลังทั้งหลายนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะส่งกลับไปที่เมืองไทยนะครับ ติดตามเราได้ที่ Line Official นะครับของไทเทแล้วก็ www.
Thaitanium.biz.
Wake up in the morning and I'm blowing kush.
Good trees, good liquor, that's a good look.
And when you put the fire on the tip, you let it go.
And that's some ET.
And Snoop Dogg said so. Mr. Buddha with the kush, with the blue dream. Put it in the air.
Mix it all together, man.
And man, that's a hella team.
We run our city over here, that's how we do it, man.
Don't stop, don't stop, Bangkok, Thailand.
โอเคก็ถึงเวลาที่เราต้องจากกันอีกแล้วนะ
ใช่ครับ
ผมไม่อยากจะไปเลยแต่ยังไงยังไงเราก็ต้องมาเจอกันอีกทุกๆวันพฤหัสนะครับ 5 ทุ่ม 50 จนถึงเที่ยงคืน 15 นะครับทุกวันพฤหัสช่อง
ใช่แล้วครับ
5
แล้วทุกวันพฤหัสตอนค่ำคืนประมาณ5 ทุ่มเราก็มาทำอาหารให้ทานนะครับ
ใช
เราก็จะมีแขกรับเชิญคราวหน้าอาทิตย์หน้าเราจะมีอะไรเนี่ยก็ติดตามชมพวกเราที่
่
Bling Kitchen ที่นี่ช่องนี้เวลานี้ให้ได้
ใช่ แล้วอยากจะรู้ว่าเราทำอะไรนะ ก็ติดตามที่IG ของเราได้นะครับ @theblinkkitchen นะครับหรือว่า
ครับผม
Facebook /theblinkkitchen นะครับอันนี้
ครับ เข้าไปดูได้มันก็จะมีอาหารที่เราทำในรายการแล้วก็ทำที่บ้านบ้าง
อ่าฮะ
นะน่าจะดูทำง่ายอยู่นะ
แน่นอนครับผม ถ้าเราทำได้
คุณก็ทำได้ครับขอบคุณมากครับ
แน่นอนครับ The Bling Kitchen
สวัสดีครับ
What's cracking? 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 It's the Bling Kitchen.